ร้องอยู่ทุกคืน
เขาให้คุณพี่ร้องอย่ามานี่เลย ร้องไป
แต่ละคืนแต่ละคืนเจ้าก็เอาอยู่
โอ้โห ถูกใจจังเลยวันนี้ตาทาจุดหล่อเนี่ยนี่ถ้าเป็นแบบนี้คือสุดหล่อนะนี่สุดหล่อซอยแปดนะคะ คุณพี่ สวัสดีค่ะมาดามจำลองสวัสดีค่ะ
บ่แม่นซอยเจ็ดบ่ซอยแปดติ
ได้กินอะไรได้กินทำไม ฮ่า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 แทะแทะแทะ อือนั่นของเล่นหรือสามียาย
อะไรยายนะ
ยายยายน่ารักจังเลยสุดหล่อ ของเล่นค่ะ อันนี้คือของเล่นตุ๊กตาบาร์บี้แล้วก็ตุ๊กตา อ่าตอนนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะตุ๊กตาหน้าดำค่ะ <laughs>
มันนอนดึกเนาะแต่ละคืนเนาะ
ก็เห็นก็เห็นไปสิก็เราก็ขยักหัวแม่มาพี่น้อง
มันนอนบ่พอเนาะ
เอี่ยง
นอนไม่พอขุมตาเลยดำ
ยายเอาแป้งตาตาเออ <laughs> สวัสดีค่ะยายจำลองและสามีไปกดให้ได้เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยมักหลายเนาะคนกดไลค์นี่มักแห้งเลย
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
ตอนนี้คุณปณชัยทำไมไม่เข้ามาวะ
ไม่รู้ละอาจจะเขาจะไลฟ์สดอยู่หรือมั้ง
เขาไม่ได้ทำช่องจะได้ชุดอีกแล้ว
หรือเขาเขาเขาคาเวียกกันอื่นอยู่เนาะงานอื่น เขาก็ไม่ได้เข้ามา เพราะว่าคนเรามากิจการมันเหมือนกันเนาะ
เอาแกเวจะไหนจะด่าน่ารักจังเลย
กิจการมันหลายอย่างเนาะ แล้วคนก็ ยังขายกับข้าวอยู่ก็มีป่านนี้นะ เพราะคนมันไม่เลือกกินไหน มันหิวเนาะ
ไปสิตายก่อนเอฟซีนี่ด้วย
เพราะคนเรามัน มัน มันไปไหนก็เอาเอาท้องไปด้วยทุกทุกทุกที่
นี่เอาท้องไปหรือเอาตีน
เอาท้องมันก็หิวเลยสิ ถ้าถ้าเอา เอาเอาท้องไว้ ที่อื่นแล้วคน เดินไปได้มันก็คงจะไม่หิวเนาะ อันนี้มัน มันไปไหนก็เอาท้องไปด้วยมันก็ต้องหิวหิวน้ำหิวข้าว คงจะไม่หิวลมหรอกเนาะ
โอ้ยเจ็บท้องเด้วันนี้คุณบ่น่าสิเฮ็ดจังซี่เลยวะ
บางทีสองทุ่มสามทุ่มบางคนก็ยังอยากเลยเนาะสี่ทุ่มก็ยังยังอยากกินข้าว
แม่พี่ก็ดูดูด้วย
ถ้าถ้าแบบแบบตาถาเนี่ย กินข้าวเหนียวอยู่ตลอดเนี่ยไปกินไปกินข้าวอะไรข้าวที่เขาหุงข้าวเจ้าเนาะ ข้าวข้าวที่เขาหุงน่ะ
โอ้ตายแล้ว
กินก็กินไม่ได้เยอะนะเพราะเราไม่ไม่ชินเนาะก็เหมือนกับคนที่เขาเคยทานข้าวเจ้ามาตลอดเนาะเขาจะมากินข้าวเหนียวแล้วก็ ปั้นหนึ่งก็ไม่หมด กินสี่ห้าสี่ห้าคำแล้วก็ มันตึงท้องแล้วมันแน่นท้องแล้วมันจุกแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เพราะว่าเขาไม่เคยชินเนาะ ถ้าถ้ากินข้าวแบบเป็นจานเป็นข้าวเจ้าข้าวแกงนั่น เขาก็กินได้หมดจาน หรือบางคนก็สองจาน จานเดียวไม่พอเนาะสองจาน แบบตาถานี่จานเดียวไปกินข้าวเจ้าอะ ประมาณสามสิบนาทีก็อยากอีกแล้ว มันอย่างนั้น มันไม่อยู่
โอ้ย เจ็บท้อง
มันย่อยเร็ว เพราะว่าเรา
โอ้ โอ้
เราเคยทานข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวแล้วถ้าไปกินไปกิน ข้าวเจ้าแบบเป็นจานแบบอันนั้นน่ะกระเพาะตาถามันมันมันย่อยเร็วมันบดเร็ว มันก็เลยอยากเร็วมันก็หิวเร็ว
ไม่มีมือจับ แต่งตัวคือคักแต่เนาะ จากสัตหีบกับคุณยาย ยายทำอะไรให้ตาถากินโอ้ไม่ได้ทำอะไรมีแต่ตาถาทำให้ยายกิน
ไม่ได้ทำอะไรปิ้งไก่ไว้ให้ปิ้งตับไก่
หาใคร
แกแกอยากกินตับไก่
ใครกิน
อยากกินตับไก่ก็ปิ้งตับไก่ให้
โอ้ โอ้
อันนี้ยายให้ตาถากินแป้ง กินลิปสติก
ว่าเลย ว่า เจ้าปิ้งตับไก่บอก เจ สวัสดีครับเจถา
สวัสดีครับ
เอาคุณอาทิตย์ว่าโอ้ยตายแล้วตาถาน่าฮักจังเลยว่ายายลองสลับร่างที่โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันสลับไม่ได้ มันถอดไม่ได้เนาะ
อ่าพูดไปตาถาพูดไป
มันก็
พูดก็สุดหล่อไป ค่อยเมื่อยแล้วได้นี่นะค่อยมีเวลาที่จะคุยแล้วเด้อ
มันก็เมื่อยเลยแล้วหัวยังกระดักกระดอ หัวแบบว่าหายใจ คันว่าหัวมันก็เมื่อยแหละเนาะบ่แม่นแลน บ่แม่นแลนบ่แม่นวิ่ง
โอ้ บ่น่าเสียเลยเนาะบ่น่าเชื่อเนาะ
มีแต่แป้งทั้งหมดเนาะเสือข่อยก็ได้
อ้าวก็บ่เป็นหยังหรอกมันบ่ได้หอมบ่ได้ขี้ตุ้มใส่แม่เจ้าอย่าเว้าหลายเด้ออืมที่เว้ากับสุดหล่อน่ะ ถามสุดหล่อกินข้าวกับอะไรสวัสดีครับสุดหล่อฮ่าฮ่า แต่งให้ตาถาแบบนี้ก็ดูดีนะเนี่ย
สงสงสัยทอดไข่เนาะสุดรอเนาะ กินทอดไข่บ่
ชุดรอกินข้าวกับอะไรตาถาถาม
มันง่ายๆก็ทอดไข่ผัดไข่
โอ้ยโอ้ยตา โอ้ยตาสวัสดี ใส่เสื้อคอกระเซ้าด้วยแต่โอ้เดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหา
แล้วก็ มันมันไม่นานด้วยทอดไข่ผัดไข่เนาะ
ไม่เลยตาถาสวยกว่ายายรองเป็นไปไม่ได้ ไม่ยอม ไม่เอา จะมาหาว่าตาถาสวยก็ค่อยมันเป็นไปบ่ได้เด้อ ไม่เอาค่อยบ่ยอมได้ อืม
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานแต่ละแดละแด อ่า โอ้ยยังกระดักกระดอ ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์อะไรเนาะเห็นแต่ตุ๊กตากับหัวใจเนาะ
โอ้ถ้าตาถามาอ่านบ่ต้องพิมพ์หนังสือเด้อพิมพ์ตุ๊กตาอะไรอ่ะ ตาถาสวยจริงๆฮ่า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 
ก็ ก็ก็ให้ยายอ่านเนาะ ห้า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 หลายตัวเถอะเนาะ
สวยทั้งสองคนเลย โอ้ยคำยาย สั้น
โอ้หัวใจ คักเลยเนาะ
ๆว้าวตาถาน่ารักจังเลย
มีกุหลาบสีแดงด้วย
ชอบชอบตาถาว่ะท่านอ้าวชอบตาถาแล้วบ่ชอบยายโบบัดนี่
แดงใจวายถูกใจนะหล่อนนะเนาะเนื้ออ่อนจะมาฟ้อนมาลำเดือนหกเขาก็มีหมอลำโอ้แม่งามคำจะมาลำสวยดี
มาสร้างว่า แค่นั้นแหละ
แค่นี้แหละจำไม่ได้มันนานแล้วเพลงนี้
โอ้คุณชูชีพสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าคน รุ่นสมัยนี้เขาไม่รู้จักหรอก ไม่รู้ว่าเพลงใครเนาะ
เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมโอ้สวัสดีค่ะทนายสักกลินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน
จำเนียนหรืออะไรนี่แหละ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามา
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีท่านทนายค่ะ
ที่เข้ามารับชมเนาะ รับชมรับฟัง
สวัสดีท่านทนาย ตาถาสวัสดีท่านท่านทนายหน่อยยกมือขึ้น
สวัสดีครับท่านทนายผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
อืม ผู้ชายค่ะ
โอ้
ฝากตัวด้วยบอกไป
ฝากตัวเป็น
เอฟซี
ลูกศิษย์ก็ได้เนาะ
โอ้ลูกศิษย์
หรือลูกน้องก็ได้เนาะ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งทนายก็ต้องมาใส่ชุดแบบตาถานี่เพื่อนจะนี่บอ คุณบุญค่ะ กรณิกา กรณิกาค่ะ ตามหาน้องนางที่สารคามเด้ ธดาภูธรามสวัสดีสองแม่ค่ะพ่อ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 
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนั่นแหละ
สวัสดีตาถาและมาดามจำลองสู้ๆค่ะโอเคสต็อปแลนด์ค่ะท่านทนายเป็นเกียรติและ โอ้เป็นเกียรติที่เข้ามาช่องยายทุกวันเนาะ โอ้ยฝาแฝดยายจำลองว่าสั้น
ต้องขอ
ฮ่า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 
ต้องขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาเนาะ แล้วก็ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้พูดง่ายๆเนาะแบบบ้านๆเรานี่แหละ